สวัสดีครับผม Jason Story ครับผมวันนี้ผมจะมาหาอะไรกินครับผมหิวมากเลยไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วสุดยอดมากเลยซาร่าต้องหาอะไรกินสักหน่อย เปลือกไข่ก็ได้จะกินเปลือกไข่เชอ ตอนนี้ผมก็นึกออกแล้วว่าจะกินอะไรดีกินมาม่าดีกว่าคนจนๆอย่างเราต้องกินมาม่า ว้ายได้แล้วหิวมากเลย สุดยอดมากเลยซาร่า อืม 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 แกะแกะอืม อืม อืม ลาดมันลงไป อืม
อืม หิวจริงๆ
อืม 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 กินไข่ด้วยมันมีสารอาหาร เอาล่ะตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรามากินกันดีกว่า โอ้ยกูจะบ้าละทำน้ำเหี้ยอะไรกูเหนื่อยไอ้สัส อืม อืม กินมาม่ากับส้ม อืมอร่อย ท่านผู้ชมก็ลองดูกันได้นะครับสุดยอดอืม ยอดมากเลย อ่ะไม่โดน <laughs> เออหล่นเอาใหม่เอาใหม่แก้มือ อืม อืมฟิน อืม กินมาม่าเผ็ดกับส้มก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย สุดยอดมากครับผู้ชม หน้ากูกวนส้นตีนไปหรือเปล่าเนี่ย อืมสุดยอดเลยอ่ะ จริง หลังจากทุกคนดูผมนะ ทุกคนจะกินข้าวได้แบบว่าเยอะกว่าเดิม เชื่อเดี๋ยวต้องมีบางคนอยากถีบผม นะ โอ้ไอ้เหี้ยเริ่มอิ่ม อิ่มมาก
ขาวโอ้โหอ้าวอืมเห็นแล้วมันแบบ อืม มันมันมันปากนะพี่ พี่สาว ผมขอเลียสักทีได้ไหมเป็นบุญผมเหลือเกินพี่อ่ะ อ่า
เออ ยอดมาก อร่อยจริง ท่านผู้ชมหรือน้องๆหนูๆก็ลองได้นะครับเนี่ย ต้องไว้เกลี้ยง โอเค ขี้มูกไหล วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผม